ดพี่น้อง อีนี่มางามแถมูฉันแหม อีนี่แหม่โอ้ว่างามเกินบ้านเกินเมืองเขาแท้อีเดล่ะนี่ดี อีนวล เพื่อนฉันเองนะจ๊ะวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปะทะนานุ่นนะครับ แล้วก็ นี่เลยน้องสแตมครูชินจังน้องอาร์ตเจนนี่ก้องวายุ ชอปเปอร์ บัตรเข้าร้าน150 บาท ถูกมากเธอ คุยนี่ไงคนนี้หรือเปล่าที่อยู่ในโปสเตอร์ปะเนี่ย โคตรหล่อเฮีย
รอ
หล่อเฮีย
ปาดผู้ใดน่ะ
คนเดียวกันไหมนี่
ปาด
โปสเตอร์โคตรดีอ่ะ
โปสเตอร์ EP 3ตัวนี้
ตัวจริงโคตร
รอ
ดีโคตรดีโคตรดีโคตรดี คืนนี้ที่ร้านเอกมัยอุดรนะครับร้านนี้คือ น้องอาร์ตคุ้นเคยไหม
150 บาทครับผม เดี๋ยวจ่ายตังค์แล้ว
เฮ้ย
เก็บบัตรตัวนี้ครับ
ไม่น่าเชื่อ
ปาดเฮ้ยหน้าขาวจัง
อะไร
เฮ้ย
ไม่อยา
หน้าเป๊ะมาก
เฮ้ย
เฮ้ยมาบ้านตัวเองนะเนี่ย
เอาไม่ว่ากัน
หน้าบางอุดรหน้าใสมาก
โอ้ยน่าใสแล้ว
พูดดูคอด้วย
เอาแต่งไหนยังไง
เอาเลยจะโดนหน้าบอลแบบอ๋อ
แล้วอีกเสียบตา
บอสจ่ายค่าเข้างานหรือยังนี่150 บาท
เดี๋ยวมาจ่ายได้ไหมครับ
เอามา150 บาท
เฮ้ย
มาก่อน
เฮ้ยพี่กีตาร์ เฮ้ย เซรั่มโตเกียวไหมนี่
อุ้ย เซรั่มโตเกียวครับผม
เท่านั้น แกทำไมนะเป็นขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
เพราะว่าเอานาริตะมาแม่
เฮ้ย เฮ้ย
บอลแรงมาก
เอาแขนมา
เอาเงินมาเลย150 บาท
เอาแขนมา เอกมัยอุดรนะครับเจอกันตอนเย็น เอาร้านไม่ใหญ่ด้วยหรอ
ใหญ่อยู่
ป้าแง่เนี่ยเป็น
ยังสี่ละ
โต๊ะเต็มไหมนี่
ก็อยากเสริมโต๊ะ
นิดเดียว ฮะ เอาโต๊ะเต็มเหรอ
มาเด้อครับพี่น้องมือแรง
ยังไงนี่เต้ซีบอก
แม่
คือแย่
คนหลายไปแล้ว
คนเต็ม
แล้วน้องสาวสองเด้อ
ไม่เต็ม ไม่ทั้งสองเต็มยัง
ได้อยู่มาโลด
เขาเสริมมาซื้อ
แต่วันนี้คนเยอะวันนี้คนเยอะ
เอาตอนวันนี้อาทิตย์นะ ผู้เดือนจันทร์ไปเรียนไม่ใช่เหรอ เขามาดูเรา
คนไม่
ไม่เต้นไปก็
เรียนก็มี
ไม่แซมไม่แซม
บอสพื้นที่แค่นี้เขาตีลังกาได้ค่ะ
เลยเหรอ
เลยค่ะ
อันนี้โบกธงได้ไหมนี่พี่กี อันนี้สามารถโบกธงได้ไหม ห้องสุดในบอดี้ ก็ว่า
หน่อยๆดึงเด้ว่าต้องตี
ขึ้นได้ครับผม
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายาม
ความรถเตี๋ยวอยู่ที่นั่น
ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละ
สองคนข้างหน้าใช่ก็บอกสองคนที่มาข้างหน้า
แต่ว่าชื่นชอบตัวแห้ง พี่บอสไม่เคยมาแล้วเนี่ย
จริงเหรออันนี้คือครั้งแรกเอางัว
ครั้งแรกที่เข้ามาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ไม่เคยมาร้านนี้เลย
โอ้ตายอันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ครั้งแรกที่มา เป็นวิดีโอลง TikTok
อ๋อวิดีโอสวัสดีครับผม พี่น้องซาอุดรมาเด้อมาหาเนี่ย
ร้านไหนก่อน
เอกมัยอุดรธานีครับผมมาหยามเนี่ย
คุณอ่ะบรรยากาศร้านมาหยามให้อุดรเนี่ย
ห่วงเงี้ยงพี่น้อง
นี่สั้นสองทอนนะพี่น้อง
สั้นสองกับมี่ครับผม นั่ง
ก็จะสามารถคุยกับข้างดินสองฝั่งได้แล้วก็เขาก็สามารถเกี่ยวกับตู้ตรงนี้ได้
หาเหยื่อได้ทั้งบน
เจอกันนะจ๊ะเอกมัยอุดรนะนุ่นโตเกียวมิวสิค
นะมันซีมีคิวอาร์โค้ดให้สแกนแล้วเขาก็เอารูปรถมูขึ้นจอ
เอาหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวแล้วรู้แล้วรูปอีอาร์ตรูปอีอาร์ตหลับ
ไม่เสียตังค์
ไป
แล้วเจอกู
เจอรูปบอสหลับครับผม
บอสหลับดูดีนะ
อ่า
มีใครพิเศษมาบ้างครับ
น้ำอุ่นจูนนี่ แล้วก็โตเกียวมิวสิค วันนี้มี เซอร์ไพรส์ รอติดตาม
ก็บอแมนในโปสเตอร์
เพิ่มมาอีก
ผมรู้แล้วสัน
แอบว่าผมกินดิ น้ำอุ่นจูนนี่เนี่ยดิ
เอาว่ามันมีอีกกันออก
มีอยู่
เพราะว่าเห็นชัดเด้งมาเหมือนกันนี่
ว่า
เห็นนัดอันนี้ซื้อเด้งมาเหมือนกัน
โอเคครับเจอกันครับตอนเย็นครับเอกมัยอุดรธานีจ้า
เจอกันครับผม